นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทะเลช่วงเช้านะคะ นี่ฝั่งนู้นตะวัน แต่ว่าหมอกแบบครึ้มมากเลยค่ะตอนนี้
Who's there, mate?
มืดมากเลยค่ะทุกคน มองไกลๆไม่เห็นเลย คุณพ่ออยู่โซนนู้น ทุกคนเห็นไหมคะ นั่นน่าจะเป็นหมอกเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โค้งเหมือนแบบว่าหลุมกินน้ำเลย ลูกชายไม่ยอมลงมาค่ะ นี่ฝั่งโน้นก็จะแบบโน้นเลยนะคะ เช้ามากยังไม่มีใครตื่น <laughs> Let's walk. Come get mommy. Come get mommy. <laughs>